นี่ครับจากเมื่อวาน เทพื้นไปบางส่วนแล้ว แล้วก็จัดเรียงแผ่น ด้านล่าง ตอนนี้จะเอาส่วนที่เหลือลง อ่ะ อีกหน่อยครับ อีกหน่อย อีกหน่อย
ไปมา
โอเค ค่อยๆผ่อน ค่อยๆผ่อน
อืมไปเลย ได้ ได้
ไป พี่ขวัญ เบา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 
อีก เออเออเอาลงเลย
เออ ลายเดิมเลย เบาเบา โอเค เดี๋ยวตอนไปยก
เอาไปบิดเอา
<laughs> อันนี้เดี๋ยว เทพื้นเสร็จ เทพื้นเสร็จ เรียงแผ่นเสร็จก็ฉาบ
เราต้องจบ
ขาดก่อน ไม่เทพื้นเลยยืนไม่ได้
ก็งานน่าจะจบภายในวันนี้ โอเคครับ นี่นะครับ ใกล้ความจริงแล้ว
ก็ลูกหมูตัดค่อยๆตัดเอาเลยลงไปตัดข้างล่างนะ
นะครับ ก็เรียงแผ่น เข้าหัวบ่อนะครับ แล้วก็ ทำการ
มุมแล้วก็เอาแผ่นไปอิงไว้
ร้อยเหล็ก ร้อยเหล็กเชื่อมหู เชื่อมหูแผ่นนะครับ เพื่อให้มัน อ่า จัดทรงได้นะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้พอ วางแผ่นครบรอบแล้วก็จะทำการฉาบ
ไม่ได้เลย
นะครับ ฉาบประสานบ่อ นะครับ เดี๋ยวไปดูงานกันต่อ นี่นะครับ ผูกเหล็กเรียงแผ่น พื้น ทำกรวยลงบ่อนะครับบ่อบำบัด เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เหลือฉาบ
เออไปเช็คทาง ที่แบบ
เหลือฉาบเข้ามุมนะครับแล้วก็แต่งพื้นอีกหน่อย
เออลองคุยกับแกนะเพราะว่าไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเป็นอะไร
เรียบร้อยครับ
พลิกลงลง
อันนี้เรากรอกทรายนะครับ
ออกก็ออกไม่ได้นะ
กรอกทรายเข้าหลังแผ่นแผ่นพื้นนะครับ
นั่นเนี่ยนะ
เนี่ยถ้าเอาบันไดเอมาพิงตรงนี้มันจะยืนได้ง่ายกว่านะ เนี่ยตั้งตรงเนี้ย เหมือนบันได เนี่ยตีนมันเสียบเข้าไปเนี่ย เออมันยืนง่ายดิ
มึงจะยืนมึงจะยืนได้
นะ
อ่ะอันเนี้ยนะ
เนี่ยเกะกะจริงนะอันเนี้ย
ถอดออกก็ไม่ได้ด้วย
ถอดก็ไม่ได้
เกียวเกียวเสียเหรอ
อืม
เกลียวมันรูดไปแล้ว
ต้องจี้อย่างงี้นะเนี่ยตู้ไฟไอ้ตู้ลวดเชื่อมจี้เข้าไป
อืมมันที่ยึด support พี่ <laughs> มันขายยึด support
เอาถุงเอาถุงปูนอุดก่อนไหมมันปิ้นออกมา
บอกว่าให้ อยู่เทมโปครับ
นะปิ้นออกมาตาย
ก็ถึงค่ำคืนกันเลยครับ
ตรงนี้
เดี๋ยวพาลงไปดูผลงาน ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จ แต่ใกล้แล้ว นี่นะครับ ก็ฉาบมาได้ประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้ผูกเหล็กแล้วนะครับ ผูกเหล็กแล้วแต่ยังไม่ฉาบนะครับ นี่ปูนฉาบแปดลูก ได้ยังไม่ถึงครึ่งบ่อเลยครับ เอาครับ เดี๋ยวมาดูงานฉาบกัน ช่างขวัญ ช่างขวัญ ล้างแห้งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว บ่อตกตะกอน สองวัน ทำกรวย แผ่นพื้นยี่สิบแผ่น ปูนอีกสิบแปดลูกป่ะ
สิบแปดโลก
ปูนสิบแปดลูกทรายสี่สิบถุง เจริญชัยเกียรติบ้านช่องกันไป เนี่ยฮะทีมงาน โอ้คนสำคัญเลยนะเนียนผสมปูนนะครับ
โอ้ ว้ายทำไมรับลูกไม่ได้
นี่นะครับเรียบร้อย เดี๋ยวส่วนที่เหลือก็คือเอ่ออะไรนะ
รอพื้นแห้ง
รอพื้นแห้งรอปูนเซตตัว
ปั๊มลง
เอาปั๊มลงแล้วก็มาเซตระบบ control กันอีกที นะครับ
จะได้รู้ว่าค่าน้ำจะผ่านตรงไหนบ้าง
อืม โอเคครับขอบคุณครับ